ค่ะคุณผู้ชมกายและใจนะเรานะประกอบด้วยกายและใจนะมนุษย์นะก็ประกอบด้วยรูปและนามก็คือกายและใจนะ นามมีอยู่แล้วในธรรมชาตินะฮะ รูปก็คือสสารเมื่อเกิดนามปุ๊บนะเมื่อเกิดรูปปุ๊บนะรูปนะรูปก็คือกายของเรานะมาเกิดปุ๊บมันเกิดมาปุ๊บเนี่ยนะ นามนะก็มาร่วมทำงานกันกับรูปนี้ นามที่มีอยู่แล้วมันก็จะมาร่วมกันทำงานกับรูปนี้มาแย่ <laughs> มาแย่มาชงมาชนนะทำให้เราปะทะ กับอารมณ์คลื่นพลังงานต่างๆที่ทำให้เราไปเกิดความ สุขแล้วก็ทุกข์สุขแล้วก็ทุกข์โดยเฉพาะโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะทุกข์กันโดยซะมากกว่านะอ่ะคราวนี้ จะบอกว่าเรื่องของขันธ์ห้านะคราวนี้จะดำที่จะมาพูดเรื่องขันธ์ห้าบ่อยๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยจะพูดกันเฉพาะคนที่จะเข้าทางธรรมใช่ไหมแต่คราวนี้ ให้คุณมองสแตมเนี่ยนะ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามองแล้วเนี่ยโห นมใหญ่นะ นมใหญ่จังอะไรจังคือมองเราไปในแง่ลบเนี่ยนะ แสดงคุณมีความรู้สึกอย่างนั้นมาเนี่ยแสดงว่าคุณยังมองชแตมไม่ทะลุนึกออกไหม แสดงว่าคุณมีสัญญา ความจำข้อมูลเดิมๆของคุณว่าอ๋อผู้หญิงที่นมใหญ่ๆมานั่งแต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยเธอจะต้องไม่ดีเธอจะต้องอย่างงู้นเธอจะต้องอย่างนี้นั่นคือสัญญาความจำของคุณไม่ดีนะ แต่ทำไมวันนี้เชแตมแต่งตัวเซ็กซี่แต่ทำไมเชแตมมาพูดถึงขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันอยู่กับตัวเรานะ เนี่ยคือนามคือรูปคือเนี่ยคือรูปและนามนี่คือกายกับจิตนี่คือกายกับใจที่มันนั่งอยู่ตรงนี้เท่านั้นเองมันคือธรรมชาติแต่เราเนี่ยไปมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดเธอแต่งตัวเซ็กซี่เธอไม่มีโอกาสมาคุยเรื่องขันธ์ห้าคุณเกิดมาคุณก็คือขันธ์ห้านึกออกไหมคุณก็เกิดรูปที่เกิดนามมาเกาะ มาคู่กันก็กลายเป็นรูปนามเกิดคู่กันทันทีนะ อ่ะมาต่อกันนิดนึงชแตมขออ่านไปด้วยนะ เพื่อความเพื่อความใช่อ่ะ <laughs> เพื่อใช่อ่ะ อ่า รวมกันอ่าเขาเรียกว่าขันธ์ห้าองค์ประกอบของขันธ์ห้าได้แก่รูปก็คือตัวเราใช่ไหมเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคำว่ารูปมีความหมายนะแตกต่างไปจากภาษาที่เราใช้พูดกันในชีวิตประจำวัน หมายถึงรูปร่างหน้าตาเท่านั้นมันไม่ใช่นะ แต่ในภาษาธรรมเนี่ยหมายถึงพฤติกรรมและอาการต่างๆด้วยรูปของเราเนี่ยนะรูปของเรานะคราวนี้คำว่าเวทนานะ เราเข้าใจกันโดยทั่วไปว่าความรู้สึกสงสารฉันสงสารเธอแล้วฉันเวทนาเธอเหลือเกินที่เธอเป็นอย่างนี้อันนี้มันไม่ใช่นะถ้าในทางธรรมหมายถึงอารมณ์สุขทุกข์เย็นชาไม่รู้ร้อนไม่รู้หนาวอันนี้คือเวทนานะไม่ใช่ว่าฉันเวทนาเธอเหลือเกินนี่มันคนละเวทนากันนะถ้าในทางธรรมนี่คือองค์ประกอบของขันธ์ห้านะคุณผู้ชมนะคราวนี้คำว่าสัญญา ที่เราเข้าใจกันโดยทั่วไปว่าเป็นการยึดมั่นสัญญาว่าฉันสัญญาว่าฉันจะเป็นคนดีของเธอฉันสัญญาว่าฉันจะทำเงินให้เธอร้อยล้านฉันสัญญาอย่างงู้นฉันสัญญาอย่างนี้อันนี้มันเป็นคำสัญอันนี้เป็นความรู้สึกของเราที่ที่มีที่เข้าใจความหมายของคำว่าสัญญาแต่ถ้าสัญญาในสัญในขันธ์ห้า นะในภาษาธรรมนั้นหมายถึงการจำได้ว่าเป็นสิ่งใดนะก็คือข้อมูลที่จะดำเน้นว่าวันนี้สัญญาของคุณเนี่ยคุณจะต้องมีข้อมูลว่าฉันสวยรวยสุขฉันรวยแล้วร้อยล้านฉันสุขภาพดีฉัน <laughs> ถ้าภาษาผู้หญิงนะฉันนมใหญ่ฉันเอวเล็กฉันสะโพกใหญ่ฉันหุ่นดีเอออย่างเงี้ยคือมันเป็นสัญญาความจำของเราแบบนั้นนะแต่ว่าฉัน ถ้าเกิดเป็นสัญญาความจำที่แบบว่า เออฉันทุกข์เหลือเกินนะสามีฉันก็แย่สามีฉันชอบโกหกสามีฉันไม่ซื่อสัตย์สามีฉันไม่จริงใจฉันก็ไม่เก่งฉันไม่สามารถสร้างงานสร้างเงินได้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นสัญญาความจำในเชิงที่ที่ลบเนี่ย อันเนี้ยเชตัมก็จึงบอกว่าให้คุณเข้าใจเรื่องขันธ์ห้าและให้คุณใส่ข้อมูลใหม่เข้าไปโดยการเสริมเคล็ดวัตถุต่างๆเหล่านี้เป็นตัวช่วยเป็นตัวโปรแกรมคุณจะอ่านหนังสือคัมภีร์พลังชีวิตคุณจะอ่านหนังสือพลังเพศพลังชีวิตคุณจะมีจี้ไปเตือนอกเตือนใจคุณว่าเวลาที่ฉันจะคิดลบเนี่ยฉันจะมานั่งฝึกพลังดีกว่าหรือว่าฉันจะมีน้ำมันสมปรารถนาจากกะออยเอาไว้โปรแกรมบวกและได้ความสวยด้วยหรือฉันจะฉีดน้ำหอมฟีโรโมนต่างๆเหล่านี้มันมีส่วนช่วยทำให้สัญญาความจำข้อมูลของคุณเนี่ยไปในเชิงที่บวกที่สุดนะอันนี้ผ่านเรื่องของสัญญาไปนะไม่ใช่สัญญาจับมือกันว่าฉันจะเป็นคนดีแล้วนะอันนี้ไม่ใช่นะสัญญาคือสัญญาความจำถ้าในทางของทางธรรมภาษาธรรมนะ คำว่าสังขารนะสังขารที่เราเข้าใจหมายถึงว่าสภาพร่างกายที่แก่ชราไปนี่คือคำว่าสังขารในทางที่เราเข้าใจนะ แต่ในภาษาธรรมนั้นหมายถึงจิตที่คิดไปต่างๆนานาซึ่งคิดดีหรือคิดไม่ดีคือคือการปรุงแต่งนั่นเองสังขารคือการปรุงแต่งปรุงแต่งว่า คือทำให้ทุกข์กว่าเดิมอะนึกออกไหมคือพอเราเจออะไรเห็นอะไรภาษาอะไรไปแล้วนะเกิดข้อมูลนึกอะไรได้แล้วก็ปรุงแต่งให้มันทุกข์ไปอีกอันนี้คือคำว่าสังขารในภาษาธรรมนะจ๊ะอ่ะสี่นะสัญญาเอ่อวิญญาณนะที่เราเข้าใจโดยทั่วไปเป็นสิ่งที่อยู่ภายในกายเราขณะมีชีวิตอยู่นะแต่เมื่อตายออกไปแล้วเนี่ยเมื่อตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณเนี่ยก็จะออกจากร่างไปขึ้นสวรรค์หรือลงนรกนะหรือไปเกิดใหม่นะแต่ในภาษาธรรมนี่มันไม่ใช่นะวิญญาณมันไม่ใช่แบบนั้นนะภาษาธรรมหมายถึงการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ วิญญาณก็คือตัวรู้คือธาตุรู้นะฮะ ประสาทรับรู้ทั้งหกของเราเนี่ยนะวิญญาณเนี่ยนะจะไปผัสสะนะทั้งหมดเนี่ยก็คือนำนำผัสสะทั้งหมดเนี่ยไปรู้ว่ามองตอนเนี้ยจะมองเนี่ยนะมองเห็นเนี่ยน้ำมันเนี่ยนะนะน้ำมันใช่ไหม มองเห็นนี่คือขวดน้ำมันนะนี่คือขวดน้ำมันคือตัวรู้ธาตุรู้เนี่ยวิญญาณเนี่ยนำเรามาผัสสะแล้วว่านี่คือน้ำมันนะนี่คือนี่ยังไม่รู้อ่ะคือมารู้มาผัสสะแต่ยังไม่รู้ว่าอะไรแต่ สัญญาเนี่ยความจำเนี่ยเริ่มมาและเริ่มทำงานแล้วว่าอันเนี้ยคือฉันจำได้ว่ามันคือขวดน้ำมัน และสังขารเริ่มจะมาปรุงแต่งแล้วนะสังขารจะมาปรุงแต่งว่าฉันเคยใช้แล้วมันหอมนะฉันเคยใช้แล้วมันเอ่อมันมีความสุขนะมันโปรแกรมบวกแล้วฉันก็ผิวสวยด้วยนะต่างๆเหล่านี้และเวทนาก็ตามมาเลยก็คือมีความสุขในการใช้มันเออคือต่างๆเหล่านี้มันทำงานร่วมกันเป็นทีมอะนึกออกไหมเอ่อ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเมื่อเอ่อเขาเรียกว่าเมื่อมาเขาเรียกว่าตัวรู้นำมาภาษากระทบกระทบเกิดการเกิดการจำได้ว่ามันคืออะไรเกิดอารมณ์มาปรุงแต่งเกิดการปรุงแต่งแล้วก็เกิดอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันคือการทำงานของขันธ์ห้า ร่วมด้วยกับรูปและนามทำงานร่วมกันนั่นก็คือขันธ์ห้าง่ายๆคราวนี้ทำไมเชตามถึงมาพูดเรื่องขันธ์ห้าขันธ์ห้านะแต่งตัวเซ็กซี่แล้วจะต้องมา พูดเรื่องของขันธ์ห้าซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เรื่องแปลกก็คือว่าคนที่จะต้องเรียนรู้เรื่องของขันธ์ห้าจะต้องนุ่งขาวห่มขาวจะต้องปฏิบัติธรรมต่างๆเหล่านี้นะเชตามคิดว่ามันกลายเป็นสิ่งที่คนธรรมดาเหมือนเชตามเนี่ยเอื้อมไม่ถึงซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นึกออกไหมคุณผู้ชม การที่เรารับรู้ว่ากายกับใจนะรูปและนามคู่นี้แหละมันคือขันธ์ห้าขันธ์ห้ามันคืออะไรมันทำให้เรา มี สัญญาความจำนะจำได้หมายรู้ให้มันมีข้อมูลไปในเชิงบวกอย่างไรอันนี้สำคัญที่สุดนะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเราไม่เข้าใจเลยว่าเราเกิดมาเนี่ยมันคืออะไรแล้วเราคืออะไรมันคือรูปและนามมันคือคือคำพูดของแต่ละ แต่ละกูรูของผู้หรือว่าผู้เชี่ยวชาญในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะเชตามบอกเลยที่ผ่านมาเชตามสัมผัสยากมากเชตามฟังแต่ละท่านแต่ละวิทยากรเชตามบอกเลยว่าเชตามไม่อยากเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนาเลยว่าคำพูดเนี่ยยากเหลือเกินเอื้อมไม่ถึงนึกออกไหมแต่เชตามก็นะให้อาจารย์เทพวงศ์ศิวะบอกสอนเชตามหน่อยเถอะสอนภาษาที่เป็นมันเป็นภาษามนุษย์ธรรมดาฟังได้ภาษาที่ผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่อย่างเชตามเนี่ยสัมผัสได้ว่าธรรมเนี่ยคืออะไรโดยที่เชตามไม่ต้องเข้าวัดน่ะนึกออกไหมศึกษาที่กายและใจศึกษาที่บ้านของเรานี่แหละศึกษาในรถของเรานี่แหละศึกษาในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละว่ามันคืออะไรอันเนี้ยอยากที่จะศึกษาแล้วก็อยากที่จะมา เล่าให้ฟังให้คุณเนี่ยนะที่เป็นมนุษย์เหมือนเชตามที่เป็นผู้หญิงง่ายๆที่อยากจะฟังภาษาง่ายๆได้เข้าใจกันนะ เพราะฉะนั้นนะอันนี้ก็คือบอกว่า คนที่พูดภาษาธรรมมากจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยสัมผัส ธรรมะไม่ได้นะวันนี้แซมก็จะมาเป็นตัวตัวแทนของผู้หญิงเซ็กซี่ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตประจำวันแบบสบายๆง่ายๆพอใจพอดีแต่สามารถเรียนรู้ทางธรรมได้แบบง่ายๆเหมือนกันนะแซมก็พยายามจะมาเล่าให้คุณฟังนะโดยเฉพาะเรื่องของขันธ์ห้าเนี่ยนะก็จะมาบ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วก็เดี๋ยวจะแยกย่อยออกไปว่าขันธ์ห้านะทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นทำให้คุณมีความเข้าอกเข้าใจและคุณมีความสุขในการที่ใช้รูปนามคู่นี้ในการที่จะใช้ขันธ์ห้าทั้งหมดของคุณเนี้ยไปในเชิงที่มีความสุขเป็นการโปรแกรมบวกใส่ข้อมูลที่มันเป็นบวกเข้าลงไปนะจ๊ะฝากเอาไว้นะคะกับเคล็ดวัตถุดีๆต่างๆเหล่านี้เสริมทำให้รูปนามของคุณนะมีความสุขสวยรวยสุขออร่าราศีงานดีเงินเข้าทุกๆวันค่ะ